ถอดแบบกันมาเป๊ะค่ะ ไม่อ่านแคปชั่นคงจะไม่รู้ วันนี้จะพาทุกท่านนั้นนะคะ มาติดตามปู่ไพวงษ์โพสต์รูปนี้ แว็บแรกนึกว่าสงกรานต์น้องปีใหม่พออ่านแคปชั่นร้องอ๋อกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นปู่หลานที่เขาน่ารักจริงๆนะคะสำหรับครอบครัวของเตชะณรงค์มักจะออกมาอวดภาพหลานๆให้ได้เห็นกันบ่อยครั้งค่ะทั้งน้องปีใหม่และน้องโคโมทำเอาติดตามอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุด 23 มิถุนายน คุณปู่ไพวงษ์ออกมาเผยภาพค่ะ มองแบบแรกเนี่ยนึกว่าเป็นภาพของสงกรานต์กำลังอุ้มน้องปีใหม่ อ่านแคปชั่นได้ที่แท้เป็นรูปของคุณปู่กับป้าแพมเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ที่ป้าแพมมาลินหน้าเหมือนพี่ปีใหม่มากๆเลยละค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ